สวัสดีครับก็มาอยู่กับ Channel MATHNAKRAB Channel อ่าใน Channel นี้นะครับก็จะมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะขึ้นซีรีส์ใหม่แล้วนะครับ เป็นเรื่องของพหุนามนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนในเรื่องของพหุนามม.ต้นเนาะให้เป็นพื้นฐานกันก่อนนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูการแยกตัวประกอบของพหุนามกันเลยนะครับ อ่ามาดูที่ความหมายของพหุนามก่อนพหุนามเนี่ยก็คือนิพจน์ที่สร้างจากตัวแปรนะครับ อย่างน้อยหนึ่งตัว และก็ค่าคงที่นะครับที่ดำเนินการบวกลบคูณเท่านั้นนะครับ ไม่มีหารนะครับอ่า ไม่มีหารอ่ะสมมุติอย่างผมยกตัวอย่างเป็นหนึ่งส่วน x กำลังสองลบหนึ่งอย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่ใช่พหุนามนะครับพหุนามเราต้องเป็นบวกลบแล้วก็คูณเท่านั้นนะครับ อ่ะยกตัวอย่างเช่น สอง x กำลังสองบวก สี่ วาย ลบ ศูนย์จุดสี่ x บวก y ทั้งหมดคูณ z นะครับ อ่าทีนี้การแยกตัวประกอบพหุนามคืออะไร การแยกตัวประกอบของพหุนามเนี่ยก็คือ การเขียนพหุนาม นั้นในรูปของการคูณกัน ของการคูณพหุนามนะครับ ที่มีดีกรีต่ำกว่า หรือตั้งแต่สองพหุนามขึ้นไป หรือเขียนพหุนามที่กำหนดอยู่ในรูปที่ง่ายกว่า นั่นเองครับ หลักๆก็คิดว่าเป็นการคูณ เป็นการคูณ แล้วก็ให้อยู่ในรูปที่ง่ายกว่านั่นเอง อ่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการแยกตัวประกอบพหุนามวิธีที่หนึ่งกันก่อน วิธีที่หนึ่งที่ผมจะมาสอนก็คือการใช้ผลต่างกำลังสองนั่นเอง ทีนี้การใช้ผลต่างกำลังสองเนี่ยเราต้องจัด ดีกรีพหุนามเนี่ยให้อยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ ซึ่งเป็นรูปพหุนามทั่วไปเลย ตัวรูปนี้นะครับ ซึ่ง a b c เนี่ยก็คือค่าคงตัวค่าใดค่าหนึ่งนะครับ แล้วก็ a เนี่ยไม่เป็นศูนย์นะครับ สูตรการแยกตัวประกอบพหุนามเนี่ยเราจะเรียกว่า ผลต่างกำลังสองเนี่ยก็คือเอากำลังสองสองตัวเนี่ยมาลบกันนะครับ ก็คือ จากสูตรเนาะจะเป็น a กำลังสองเป็น กำลังสองตัวที่หนึ่งลบกับตัวกำลังสองตัวที่สองนะครับ ผลต่างเนาะ ทีนี้สูตรของมันก็คือจะได้ว่าตัวที่มันเอามาลบกันเนี่ย ไม่ต้องใส่ยกกำลังสองนะครับ ก็เอามาคูณกันในรูปของ a บวก b คูณกับ a ลบ b ได้เลย นะครับอ่ะ ทีนี้ไหนลองมาพิสูจน์กันหน่อยว่ามันเป็นรูปแบบนี้จริงหรือเปล่า ผมเอาเป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองนะครับอ่ะทำไมถึงจัดในรูปนี้เนาะผม อ่าบวกเพิ่มนะครับ บวกบวกอ่าลบ ab ลบ ab a ใหญ่ b ใหญ่อ่ะลบ a ใหญ่ b ใหญ่แล้วก็บวก a ใหญ่ b ใหญ่แบบนี้นะครับ บวกเข้าแล้วก็ลบออกนะครับ ในตัวที่เท่ากันเนาะเพราะว่าตัดกันก็จะเป็นศูนย์เหมือนเดิม จากนั้นนะครับผมก็ ดึงตัวร่วมอ่ะดึงตัวร่วมยังไง ตรงนี้นะครับ ที่ผมระบายสีดึง a ออกมานะครับ ก็จะเป็น a คูณกับ a ลบ b เนาะ ส่วนข้างหลังนะครับ ส่วนข้างหลัง ก็ดึงตัวร่วมนะครับ ดึง b ออกมานะครับ ก็จะได้เป็น อ่า b คูณกับ a บวก b นะครับ จากนั้นเราจะเห็น อ่า คูณกับ a ลบ b จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นว่าไอตัวข้างหลังเนี่ยมันเหมือนกันก็คือ a ลบ b ผมก็เลยดึงตัวร่วม a ลบ b ออกมานะครับ ก็จะได้เป็น อ่า a ลบ b คูณกับ a บวก b ซึ่งมันสลับกันได้เนาะ ก็จะเป็น a บวก b คูณกับ a ลบ b นั่นเอง เนี่ยก็จะได้ตามสูตรที่เขากำหนดมาให้นะครับ นี่คือวิธีการพิสูจน์เนาะ อ่า อ่า ลองทำขากลับดูได้ไหม ได้ไหม อ่า ลองทำขากลับนะครับ คูณพหุนามเลย a บวก b คูณกับ a ลบ b นะครับ วิธีการคูณเนาะ ผมคูณไขว้แบบนี้เลยนะครับ อ่า a คูณ a ได้เป็น a กำลังสอง a กำลังสอง บวกกับ a คูณ b นะครับ ก็จะได้เป็น a คูณลบ b นะจะเป็นลบ ab นะครับ อ่า จากนั้นมาดู b ครับ b คูณ a นะครับ ก็จะได้เป็นบวก ab b คูณลบ b ก็จะได้เป็นลบ b กำลังสองนะครับ จากนั้นนะครับ ไอ้ลบ ab กับบวก ab เนี่ยมันสามารถตัดกันได้ครับ เหลือศูนย์ ก็จะได้เป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองนั่นเองกลายเป็นผลต่างกำลังสองนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมขอลองวาดรูปให้ดูดีกว่าเพื่อความ เพื่อความสวยงาม เออ เพื่อความเข้าใจนะครับ อ่ะ สมมุติว่าอันเนี้ยผมให้เป็น A นะครับ A สี่เหลี่ยมความยาว A สี่เหลี่ยมความยาว A นะครับ พื้นที่ พื้นที่เนาะก็เป็นกว้างคูณยาวก็จะเป็น A กำลังสองนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมก็สร้างรูปสี่เหลี่ยมเล็กขึ้นมาตรงนี้ อ่ะ เป็นสี่เหลี่ยม อ่า ผมให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ เพราะว่ามันต้องเป็น A คูณ A นะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดเนาะ อ่า เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า B กับ B นะครับ อ่า เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านคูณด้านนะครับ พื้นที่ พื้นที่นะครับ สี่เหลี่ยมเล็ก B กำลังสองนะครับ ทีนี้ผลต่าง ผลต่าง อ่า ของ A กำลังสอง แล้วก็ B กำลังสองนะครับ ก็ A กำลังสองลบ B กำลังสองเนี่ย มันก็จะได้เป็น ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้ เดี๋ยวผมขอวาดข้างๆเนาะ ก็จะลงประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งข้างล่างเนี่ยมันก็จะข้างล่างเนี่ยเราก็มันก็จะยาว a ใช่ไหมอ่าเขียนไม่ตรงก็จะยาว a ใช่ไหมฝั่งนี้ก็จะยาว a แล้วก็ตรงนี้เป็น b b ทีนี้ผมก็จัดรูปใหม่ก็คือลองลองจัดรูปใหม่นะครับ โดยการแบ่งแบ่งตรงนี้ออกมาปึ๊บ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 อ่าส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะแบ่งได้ว่าตรงเนี้ยเป็น b ส่วนส่วนตรงที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น a ลบ b เนาะฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้จะเป็น b ส่วนตรงที่เหลือก็จะเป็น a ลบ b ด้วยความที่มันมีส่วนที่เป็น a ลบ b เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยเอามาต่อด้านล่างนะครับปึ๊บปึ๊บมันก็จะกลายเป็นรูปแบบของแบบนี้นะปึ๊บแล้วก็ยาวไปเรื่อยๆ ซึ่งมันก็จะมีความสูงเท่ากับ a ลบ b ปั๊บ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 อันนี้คือที่มาต่อเนาะตรงนี้เป็น b ปึ๊บปึ๊บแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็น b เหมือนกัน แล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็น a ลบ b แบบนี้ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราลองบวกกันนะครับ b b ลบ b ตรงนี้มันก็จะตัดกันนะครับ ก็จะเป็น a ปกติเลย มันก็กลายเป็นพื้นที่ตรงนี้คือ a กับ b แล้วเราจะได้ว่าด้านล่างเนี่ยมันก็จะเป็นความยาวของ a บวก b นั่นเอง เพราะว่ามันจะมี b a ลบ b แล้วก็ b นะครับ ดังนั้นสี่เหลี่ยมที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมพื้นที่พื้นที่สี่เหลี่ยมสุดท้ายนะครับ สี่เหลี่ยมที่ผมว่าเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของ a ลบ b ใช่ไหมคูณกับ a บวก b ก็จะเป็นการพิสูจน์ของรูปสี่เหลี่ยมได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็มาดูตัวอย่างโจทย์กันเลยครับ ตัวอย่างโจทย์นะครับ มีโจทย์ให้นะครับ x กำลังสองลบห้านะครับ ทีนี้เราจะต้องจัดรูปอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองนั่นคือ a กำลังสองลบ b กำลังสอง a กำลังสอง a ของเราคืออะไร a ของเราก็คือ x อ่าแล้ว b ของเราคืออะไร b ของเราตรงนี้นะครับ ก็จะคือผมขอจะจัดรูปก่อนนะเป็น x กำลังสองลบ ตรงนี้ก็จะเป็น root ห้านะครับ root ห้ากำลังสอง เพราะว่า root ห้ากำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับห้านะครับ ก็จะได้ว่าเป็น x ลบ root ห้าคูณกับ x บวก root ห้านั่นเอง ต่อมาครับมาดูข้อสอง เหมือนเดิมเลย ผมก็จะรูปก่อนเป็น ax ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบกับ root หกทั้งหมดกำลังสองนะครับ x ลบหนึ่งเนี่ยเป็น a นะครับ แล้วก็ root หกเนี่ยเป็น b นะครับ x ลบหนึ่งก็ได้เป็น x ลบหนึ่งลบ root หกแล้วก็คูณกับ x ลบหนึ่งบวก root หกนั่นเอง ต่อมานะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน a ก็คือ สามสิบสอง นะครับ a ก็คือ root สามสิบสอง เนาะ root สามสิบสอง ทั้งหมดกำลังสองลบ x ลบห้าทั้งหมดกำลังสอง แยกก็ได้เป็น root สามสิบสอง ลบกับ ใส่วงเล็บด้วยนะ x ลบห้า คูณกับ root สามสิบสอง ของบวกกับ x ลบห้า ทีนี้เราก็ต้องกระจาย เราก็ต้องกระจายวงเล็บให้เป็นวงเล็บเดียวกันเนาะ ก็จะเป็นลบสามสิบสอง อันนี้ลบกระจายลบเข้าไปนะครับ ลบ x แล้วก็บวกห้านั่นเอง ลบคูณลบได้บวกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น root สามสิบสอง บวก x ลบห้า นะครับ ก็จะได้คำตอบนี้มาโอเคครับ มาดูตัวอย่างต่อมาเลย ตรงนี้นะครับ ผมก็จะอยู่ในรูปของกำลังสองก่อนข้างหน้า ก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองนะครับ อ่า เพราะว่าเราต้องจัดรูปให้ก้อนนะให้เป็นกำลังสองทั้งหมดเลย แต่ในโจทย์เนี่ยเขามีแค่กำลังสองก็คือ x นะครับ เราต้องจัดเป็นสามกำลังสองแล้วก็มารวบใส่วงเล็บเดียวกันก่อนเนาะ แล้วก็เป็นลบสี่กำลังสองนะครับ ก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ ลบสี่คูณกับ สาม เอ็กซ์ บวกสี่นั่นเอง คราวนี้เหมือนกันเนาะ จะเป็นหนึ่งกำลังสองลบกับ เก้า เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสอง ก็ได้เป็นหนึ่งลบ เก้า เอ็กซ์ แล้วก็หนึ่งบวก เก้า เอ็กซ์ ครับ เศษส่วนก็จัดอยู่ในรูปของกำลังสองเหมือนเดิมเลย เท่ากับ อ่า สี่ส่วนเจ็ดเนาะ เจ็ดกำลังสองเท่ากับสี่สิบเก้า เท่ากับจะได้ว่าเป็น x ลบสี่ส่วนเจ็ด คูณกับ x บวกสี่ส่วนเจ็ดนั่นเอง แล้วก็อ่ะมาดูหน้าสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ผมก็จัดในรูปของเหมือนเดิมเลย a ลบสามทั้งหมดกำลังสองลบกับ root สิบเหมือนเดิม ทั้งหมดกำลังสอง ก็จะได้เป็น a ลบสามลบ root สิบคูณกับ a ลบสามบวก root สิบนั่นเอง ต่อมาครับ ข้อต่อมาเลย สาม เอ็กซ์ ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองเนาะ ก็เหมือนเดิมเลย x ลบสองทั้งหมดกำลังสองลบกับห้ากำลังสองก็เป็นอีกต้องเป็น root ห้าเนาะ เพราะต้องจัดเป็นกำลังสอง ก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ ลบสองลบ root ห้าคูณกับ สาม เอ็กซ์ ลบสองบวก root ห้านั่นเอง และก็ข้อสุดท้ายนะครับ ผมจะในรูปของ สิบแปด รูทสิบแปด ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ลบกับ x ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง เหมือนเดิมเลย อ่า รูทสิบแปด ลบ x ลบหนึ่ง คูณอยู่กับ รูทสิบแปด บวก x ลบหนึ่ง จัดรูปนะครับ ก็คูณลบเข้าไปเหมือนเหมือนกับข้อที่แล้วแหละ ข้อที่ก่อนหน้านี้เลยครับ ก็จะเป็น รูทสิบแปด ลบ x บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็คูณกับ รูทสิบแปด บวก x ลบหนึ่ง โอเคครับ สำหรับการแยกตัวประกอบของพหุนามนะครับ ในเรื่องของผลต่างกำลังสองก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ในเรื่องของพหุนามนะครับ ไว้เจอกันนะครับอ่ะสำหรับใครนะครับที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดกด subscribe เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผู้ทำเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย